สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้ขอพาท่านผู้ชมมาดูทีมงานป๋าแรมครับมาดูระบบการทำงานนะ นี่ครับ มาดูมาดูความแรงนะ คันนี้เลยนะที่ป๋าบอกว่าจะปล่อยครับ นี่ นี่ครับเรียนยากันถอยเท เสียงเหมือนกันนะ ความแรงครับ รถทำงานทุกวันนะ เป็นกระบอกยิงหลังนะครับนะ อันนี้เป็นกระบอกยิงหลังนะ สวยจัดครับ นี่ สภาพพร้อมใช้งานครับ ไม่ สายแบกต้องกระแทกท้ายครับ <laughs> เออ โหดจัดครับ สนใจมาลองขับได้ครับ ไม่ เครื่องได้เหมือนกันนะ ร้อยสิบเจ็ดแรงม้าครับ ไปแล้วครับ เอามาดูยางก้าวนะ เดี๋ยวมาดูยางก้าวโอ้ยเสียงตัดลม ใส่ตัวตัดลมนะเสียงช้างร้องครับ นี่มาดูถอยเท เทหายเปล่าครับมาดูนะ นี่ อ้อฮ่อฮ่อ มาดูทีมงานป่าแลมนะวันนี้นะ เทดินหนืดๆเลยนะครับนะ นี่นึกว่าจะสับยก อีซูเมกาครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์นะอันนี้ใส่สามหกศูนย์เลยนะ ค่ายอีซูครับยางเก้า เป็นอีกหนึ่งทีมงานครับ ที่ควรจับตามองเลยนะ ทีมงานป่าแลมครับ โอ้ ดูไอ้น้องขวัญนะลีลาน้องขวัญครับ อู้จัดเต็มกล่องจริงนะ ทีมงานนี่ใส่เยอะนะ
เอาจนเจ้าของพอใจ
ครับ <laughs> นี่ พอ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 อุ้ยไอ้ <laughs> ขวัญ
ไอ้ขวัญแรง
เอ็งอยู่นี่แหละสองชั่วโมงนี่ <laughs> ยับเลยขวัญเลย ดินหักกันดิ พอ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 ดินหักดินหัก ดินหัก อ่า เอาเลยกระชาก เอ้ย พ่อพ่อ ดินมันหักดินหัก ไอ้ น้องขวัญ เล่นท่ายากแล้วครับ <laughs> ถอยเตลิดนะ ดินมันหักด้วยเลยนะ ดินหักช่วงนี้เลย มา เดี๋ยวรถไถดึงครับ
ไอ้ขวัญน่ะมันอายมันมันอายอายเข้ากล้อง
<laughs> ทีมงานคุณภาพเหมือนกันนะทีมงานป่าเล่มครับ คนประจำรถแต่ละคนก็ สุดยอดทุกคนนะ เดี๋ยวทำคลิปยาวๆให้ท่านผู้ชมดูนะหน้างานเท กำลังสนุกเลยครับ <laughs> สลักยาวงี้เลยบ่ ลุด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  เอ๊ะไม่เกี่ยวตะขอ เกี่ยวหูแหนบอันตรายแล้ว ขวัญ อ่ะค่อยๆครับ ถอยก่อนครับอันตรายนะ อ่ะ โอ้ ควันไม่ดำจำกันไม่ได้ครับ นี่
ได้ช็อตเด็ด
ครับมาถึงได้ช็อตเด็ดเลย นี่ป๋าแกจัดหนักนะ
ยังไม่จม
ป๋าแกถมเต็มนี่เลยครับ
เต็มมาเต็ม
งานสามพันเที่ยวนะ <laughs> ถึงไหมป๋า สามพันเที่ยวถึงไหม
น่าน่าจะ
น่าจะถึงนะผมว่านะ
น่าจะ น่าจะถึงเพราะมันลึกมาก
ครับ ครับ ลึกยิ่งเสมอถนนนะ โอ้ควันมันคล้องหูแหนบเลยอันตรายมาก งานใหญ่ครับ เอ สนใจติดต่อได้นะครับสนใจดินหน้าดินสวยๆนะ โอ้ ผมที่แปลงนะติดถนนเลยครับ จากนี่เลยนะ ถมยาวไปนู่นครับ งานสามพันเที่ยวนี่จะอยู่ไหมนี่ นี่ครับบรรยากาศนะของทีมงาน ติดถนนครับ ระหว่างโรงน้ำแข็งกับ ฟาร์มวัวครับผมอยู่ช่วงกลางเลยนะ นี่ น่าจะเป็นเจ้าเดียวกันกับโรงน้ำแข็ง ลูกค้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ไว้วางใจทีมงานปลาแรมนะ ออกมาแล้วครับ ตัวแรงนะ สุดคลาสสิกครับ อันนี้เป็น บริษัท ปาโกทัวร์นะ นี่ครับ บริษัทโกทัวร์ครับส่งเข้าประกวดนะคันนี้นะ หล่อจัดครับ นี่ยางเก้านะ เป็น Isuzu จี ซี เอ็ม ครับ นี่ เดี๋ยวมาดูลีลาถอยเท นี่ถ้าแกน้อยตามมาดูนะ ติดตาม ตามดูครับ เสียไกลครับเสียไกล มามา มา เป็นยางเก้าเลยนะคันนี้นะ Isuzu จี ซี เอ็ม ครับอันนี้ บริษัทโกทัวร์จัด มาใหม่นะ อ่ะ เอาเทหายนะ เดี๋ยวเทหายดู อ่าโอ้โหหนักเหมือนกันนะ <laughs> เออ โอ้ ติดตามมาด้วยรีซู นี่ คุณปู่ จี ซี เอ็ม นะ อ่ะเลก้าครับยางเก้าเหมือนกันนะคันนี้นะ เจอแต่ของใหญ่นะวันนี้นะ อารมณ์สิบล้อเลยป๋าทิ้งว่าไงครับป๋าทิ้งมีคู่ คู่ปรับแล้วเนี่ย นี่ ไปเลยไปเลย สายไฟไม่มีหรอก เอ้านู่ ซ้ายลง เด็กกาซ้ายลงนะ โอ้ โอ้ เสียงอะไรเสียงคลานวะ โอ้ยังแรงนะ แรงจัดครับแรงจัด เอาไม่อยู่เลยเมื่อกี้ซ้ายลงเกือบมิดนะ ดิ้นขึ้นมาเลยนะ โอ้อารมณ์สิบล้อครับ เอาโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อรอชมคลิปต่อไปครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ